ครับ สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ เราก็มาพบกันในเช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เช้าวันนี้ผมก็จะมารายงานสถานการณ์น้ำนะครับ ให้ท่านผู้รับชมรับฟังทราบก่อนนะครับ ระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด เรานะครับ ที่สะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ วันนี้อยู่ที่ระดับบวก หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปดหนึ่ง เมตร ลทกนะครับ มีอัตราการไหลผ่านอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือไหลผ่านตัวเมืองอุบลเรานะครับ สองร้อยสามสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ ก็ที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด เรานะครับ ลดลงจากเมื่อวานอีก สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ รวมแล้วนะครับ ลดลงตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมานะครับ ลดลงไปแล้ว สามเมตรเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรแล้วนะครับ ก็ยังเหลือล้นตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบอยู่ แปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ก็คาดว่าอีก สามสี่ วันก็คงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ ก็คือน้ำจะกลับเข้าสู่ตลิ่งที่ฝั่งอำเภอวารินชำราบนะครับ ครับ อัตราการระบายวันนี้นะครับ ก็ยังระบายออกที่เขื่อนปากมูลนะครับ ในอัตรา สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ หรือ สองร้อยสี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ นะครับ เนื่องจากแม่น้ำโขงลดลงอย่างต่อเนื่องเลยครับ และวันนี้นะครับลดลงจากเมื่อวานไปอีก สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ทำให้แม่น้ำมูลที่เหนือเขื่อนปากมูลนะครับ สูงกว่าแม่น้ำโขงถึง หก เมตรหกสิบสอง เซนติเมตรเลยนะครับ ครับ แล้วก็จากข้อสั่งการของนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานนะครับ ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเข้าฟื้นฟูนะครับ ราษฎรนะครับ ชุมชน สถานที่สาธารณะ เช่นโรงเรียนวัดนะครับ สถานศึกษานะครับ หลังจากน้ำเริ่มลดลงนะครับ จุดไหนที่สามารถเข้าดำเนินการได้ก่อน ก็ให้รีบเข้าดำเนินการนะครับ ก็นายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณท่านก็ได้สั่งการให้โครงการชลประทานทุกโครงการนะฮะในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่เจ็ดนะครับ ระดมกำลังเข้ามาช่วยฟื้นฟูที่จังหวัดอุบลอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราก็ยังมีการไปทำความสะอาดนะครับ ฟื้นฟูที่โรงเรียนบ้านคูเดือ นะครับ หลังจากที่เราไปสูบน้ำออกแล้วนะครับทำให้น้ำแห้งเราก็ไป ทำความสะอาดต่อนะครับ แล้วก็ยังมีอุทยานบึงบัวหนองขอนนะครับ ที่พอน้ำท่วมแล้วได้พาวัชพืชนะฮะผักตบชวาเนี่ยเข้ามาเต็มบึงเลยนะครับ ซึ่งบึงนี้เป็นบึงสาธารณะที่นำน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรแล้วก็สำหรับผลิตผลิตประปานะครับประปาหมู่บ้านเราก็ไปช่วยกันกำจัดผักตบชวานะครับ ในส่วนของชุมชนสวรักษ์ริมมูลนะครับหรือมราชธานีนะครับ เราก็ยังดำเนินการทำความสะอาดอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จก็วันวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับสถานที่สาธารณะใดนะครับที่ น้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับ ต้องการขอให้ทางกรมชลประทานเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการฟื้นฟูเก็บ สิ่งปฏิกูลนะครับทำความสะอาดนะครับ ขอให้แจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งสี่หกศูนย์กรมชลประทานหรือโครงการชลประทานใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ